สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่คือ ร้านหอมชาบู ชาบูหมูกระทะ ที่มีคอนเซปต์ว่า อิ่มไม่อั้นยันร้านปิด มีชาบูหม่าล่าและชาบูน้ำดำ เนื้อย่างบนแผ่นเหล็กร้อนๆ น้ำจิ้มรสเด็ด ซูชิบาร์ทำสดๆ ตักเติมได้ไม่อั้น เช็คอินปั๊บ รับฟรีแซลมอนซาซิมิ น้ำฟรีหยิบได้ไม่อั้น วัตถุดิบเราคัดสรรที่มีคุณภาพดี เติมของตลอด สดใหม่ให้เยอะ ปูดองแซ่บๆก็มีนะจ๊ะ ของทานเล่นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นขนม ไอศครีม เฉาก๊วย ให้คุณมีความสุขไปกับทุกเมนูอร่อย แบบว้าวๆ คิดถึงความอร่อย มาพบกันที่ร้านหอมชาบูบุฟเฟ่ถนนมหาจักรพรรดิมาลองสักครั้งแล้วคุณจะติดใจร้านหอมชาบูนะคะ